จีนเขาพัฒนาเรื่องนี้มากเขาก้าวหน้าเรื่องพลังงานสะอาดนะคะ จะเป็นจุดตัดหรือเปล่าที่ทำให้การพัฒนา เอ ไอ ของจีนจะเหนือกว่าสหรัฐในอนาคต
ซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อเมริกาอาจจะยังดูตามหลังจีนอยู่บ้าง เพราะว่าทุกวันนี้โรงงานนิวเคลียร์ของอเมริกาเองมันปิดมาหลายสิบปีแล้วจากความเหตุผลเรื่องความปลอดภัยเรื่อง
ค่ะ
concern ต่างๆกัมมันตรังสีนี้โลกมันเปลี่ยนเขาก็จะกลับมาคิดกันเรื่องนี้ใหม่ ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อเมริกาจะต้องเร่งพัฒนา ทุกเจ้า hyperscaler ทุกคนนะจะต้องใช้พลังงานมหาศาลเพราะงั้นเนี่ยเขาต้องดิ้นรนไปด้านนี้อยู่แล้ว เมื่อดิ้นรนเงินก็จะไหลไปที่นั่นอย่างเงี้ยเราก็เลยเห็นว่า hyperscaler ต่างๆเองเนี่ยก็มี deal partnership กับบริษัทพลังงานต่างๆมากมาย Microsoft ก็มี Google ก็มีอย่างเงี้ยก็เหล่าๆนี้เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าแผนของการพัฒนาของเขาเองเนี่ยมันจะมีพลังงานรองรับเพียงพอ แล้วก็ถ้าจะมีใครมาแข่งกับจีนและสหรัฐผมไม่เห็นภาพนะ เพราะว่า backup นอกจากจีนและสหรัฐเองเนี่ยมันไม่มีใครมี power มากพอที่จะ back up บริษัทพวกนี้ มันไม่ใช่แค่เอกชนทำกันเองจะชนะนะ
ค่ะ
มันต้องมี state power back ด้วยทั้ง support และกดดันคู่แข่งเนี่ยเราสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนาะทำไมอเมริกาจีนทะเลาะกัน ก็เนี่ย จะได้เป็นผู้ชนะใน เอ ไอ ไง แล้วถ้าชนะใน เอ ไอ ได้เนี่ย ก็คือชนะทุกเรื่อง
จุดนี้แซม อัลต์แมนก็พูดถึงเหมือนกันนะคะว่าอเมริกาเนี่ยจำเป็นจะต้องพัฒนาพลังงานสะอาดเนี่ยเพื่อที่จะให้ความมั่นคงของการพัฒนา เอ ไอ เนี่ยมันก้าวต่อไปได้นะคะแล้วเขาก็ mention ด้วยว่าก็จะได้ยังครองความเป็นผู้นำนะคะไม่ไปแพ้ทางฝั่งจีนนะคะซึ่งก็อย่างที่พี่โรจน์บอกว่าจีนเขาพัฒนาเรื่องนี้มากเขาก้าวหน้าเรื่องพลังงานสะอาดนะคะจะเป็นจุดตัดหรือเปล่าที่ทำให้การพัฒนา
อืม
เอ ไอ ของจีนจะเหนือกว่าสหรัฐในอนาคต
ก็อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่สหรัฐจะต้องเร่งเพิ่มพลังงานให้มันเพียงพอนะแล้วพลังงานที่ว่าต้องสะอาดด้วยนะ เพราะถ้าคุณจะมาเผาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีมลพิษแล้วก็จะมีปัญหา ซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อเมริกาอาจจะยังดูตามหลังจีนอยู่บ้าง เพราะว่าทุกวันนี้โรงงานนิวเคลียร์ของอเมริกามันปิดมาหลายสิบปีแล้วจากความเหตุผลเรื่องความปลอดภัยเรื่อง
ค่ะ
concern ต่างๆกัมมันตรังสีนี้โลกมันเปลี่ยนเขาก็จะกลับมาคิดกันเรื่องนี้ใหม่ ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อเมริกาจะต้องเร่งพัฒนา แล้วเราก็จะเห็นว่า Executive Order หลังๆของสหรัฐเนี่ยมันจะมาส่ง support เรื่องพลังงานนี้ พูดกันทุกอาทิตย์อ่ะก็เลยทำให้ภาพนี้ผมก็คิดว่าโอเคมันเป็นเทรนด์จริง แต่ว่าปัญหาได้รับการ ได้รับการพิจารณา แก้ไขยังไม่ได้แก้ไข แต่ว่าการพิจารณาอยู่ ก็คิดว่าอาจจะไม่ใช่ ผมมีความเชื่อมั่นเนาะในในแง่ของ human intelligence ว่าเขาวางแผนต่างๆได้ ก็อาจจะยังไม่ใช่อุปสรรคในตอนนี้ แต่ระยะยาวก็ต้องดูว่าถ้าพัฒนาการของการใช้ เอ ไอ มันเยอะขึ้นจริงๆเนี่ย ถึงตรงนั้นมันไม่ใช่คนใช้ เอ ไอ คนไม่ใช้ เอ ไอ ก็ลำบาก เพราะว่าพลังงานมันก็แชร์กันหมดถูกไหมไฟฟ้าก็ใช้ทุกบ้านนะถ้ามันขาดแคลนก็มันต้องแพงไง
ค่ะ
อ่า มันก็ทำให้มันก็มีปัญหาตามมาอีกหลายอย่างเหมือนกัน ถ้าไฟฟ้ามันไม่เพียงพอ ไม่ใช่แค่พัฒนาไม่ได้หรอก ไอ้คนใช้ไฟที่แพงขึ้นน่ะเขาก็จะบ่นเหมือนกัน อืม
แต่ว่าคือถ้ามองฝั่งโอกาสเนี่ยเราก็อาจจะเห็นการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานโดยเฉพาะยิ่งนิวเคลียร์เยอะมากขึ้นหรือเปล่าคะพี่โรจน์คะพวก hyperscaler เขาก็ต้องลงทุนเพื่อ secure พลังงานของเขาหรือกระทั่งคนที่เขาพัฒนาเรื่องพลังงานอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการเติบโตซึ่งหมายถึงความน่าสนใจในการลงทุน
ใช่ใช่ใช่ผมว่าทุกวันเนี้ย ความสนใจในพลังงานสะอาดและได้ปริมาณเยอะและมีความเสถียรเนี่ยมีเยอะนะและอย่างที่ว่ากันไปแหละว่าทุกเจ้า hyperscale ทุกคนนะจะต้องใช้พลังงานมหาศาลเพราะงั้นเนี่ยเขาต้องดิ้นรนไปด้านนี้อยู่แล้ว เมื่อดิ้นรนเงินก็จะไหลไปที่นั่นอย่างเงี้ยเราก็เลยเห็นว่า hyperscaler ต่างๆเองเนี่ยก็มี deal partnership กับบริษัทพลังงานต่างๆมากมาย อ่า Microsoft ก็มีนะ Google ก็มีอย่างเงี้ยก็เหล่าๆนี้เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าแผนของการพัฒนาของเขาเองเนี่ยมันจะมีพลังงานรองรับเพียงพอแปลว่าเงินก็ต้องอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะผมก็คิดว่าในมิติหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสในอุตสาหกรรมที่เป็นพลังงานอยู่ ซึ่งก็ต้องบอกทุกวันนี้ ไฟฟ้ามันก็มีใช้ไม่ได้เหลือเฟือมาก เพราะงั้นเนี่ยยิ่งถ้าคุณจะมาเพิ่ม Data Center โอ้สิบกิกะวัตต์ยี่สิบกิกะวัตต์อะไรที่คุยกันเนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น เพราะงั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ธุรกิจพลังงานเองเนี่ยก็จะมีเงินลงทุนใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ด้วยความที่พลังงานที่ใช้ใหม่มันเยอะมาก มันต้องสะอาดด้วย เพราะไม่งั้นคุณภาพชีวิตทุกคนก็จะแย่หมดนะผมว่านี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องติดตามดู ก็เป็นทั้งโอกาส แล้วก็เป็นทั้งความเสี่ยงกับการพัฒนา เอ ไอ นั่นแหละ
แล้วคือถ้ากลับมาที่เชิงของกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะเราเห็นอนาคตว่ามันจะพัฒนาไปได้อีกไกลแต่ว่ามันก็มีคอขวดบางอย่างที่เขาต้องก้าวให้ข้ามขณะเดียวกัน valuation ปัจจุบันนะคะมันก็ไม่ถูกแล้วนะคะมันยากเหมือนกันตรงนี้ที่เราจะตัดสินใจในการลงทุนณปัจจุบันด้วยราคาขนาดนี้นะคะคือถ้า
อืม อืม
พี่โรจน์มองให้คำแนะนำในการลงทุนตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีกลุ่ม เอ ไอ นะคะเรายังควรซื้อณราคาปัจจุบันหรือเปล่า
โอ้โห <laughs> เออ คือในมุมมองการลงทุนนะ ในตลาดหุ้นเนี่ย มันก็มีความแนวคิดอยู่หลายอย่างใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าโอเค เราอ้าง พื้นฐานแนวคิดแบบ value แบบคุณค่าอย่างเงี้ย เราจะนึกไม่ออกเลย ไอ้หุ้น เอ ไอ มันน่าสนใจยังไงใช่ไหม พี อี แพง ปันผลน้อย ใช่ไหม แล้วก็ราคาหุ้นขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ย ไม่ ทำไมเราไม่รอให้มันย่อลงมาก่อน แล้วเราก็ไปซื้อที่
ค่ะ
margin safety หรือ valuation ถูกๆ แต่นั่นคือแนวคิดของกรอบของคนที่ใช้หลักการของ วี ไอ นะ แต่ว่าโลกของ เทคโนโลยีสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงได้เร็ว รายได้ไม่ได้โตเป็นเส้นตรง รายได้จะ exponential ถ้าคุณโต สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีมันจะเป็นเส้นตรง แต่ถ้าคุณโต ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะเป็น exponential การที่เราจะ predict exponential เนี่ยมันไม่ง่ายถูกไหม เพราะมันมี error ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นเนี่ยแนวคิดแบบ value เองถ้าเอามาใช้กับหุ้นเทคโนโลยีจะยากหน่อย สิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าเรามองอนาคตอย่างไร ห้า ปีข้างหน้าเราเห็นอะไร ตลาดที่เรามองมันจะใหญ่แค่ไหน แล้วก็มองจากจุดนั้นลงมาว่าเราจะ เราบริษัทที่เราลงทุนอยู่เนี้ยจะมี market share หรือว่ามีสัดส่วนนั้นอยู่เท่าไหร่ อ่า อันนี้คือความคิดของเขาเรียกเป็นพวก วี ซี เนาะ เหมือนกันอะเวลาคุณลงสตาร์ทอัพคุณไม่เห็นอะไรในอนาคตหรอก ไม่มีกำไรไม่ต้องพูดถึงรายได้ ไม่ต้องพูดถึงรายได้อะไรเงี้ย แต่เขามองว่าอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะแนวคิดแบบ วี ซี เนี่ยอาจจะสอดคล้องกับหุ้นที่เป็นพวกนวัตกรรมมากกว่า แต่มันก็ตอบยากว่าถ้าเราคิดในกรอบของ วี ไอ ก็จะก็อาจจะนึกไม่ออกว่าน่าสนใจยังไง มันก็ต้องมองในแง่ของการเติบโตของมันเองนะ ถามว่าน่าสนใจไหมเนี่ย มันมีหลายจุดของอุตสาหกรรมเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมพวก hyperscaler เองเนี่ย valuation มันไม่ได้แพงมากอะ สามสิบ เท่าประมาณเนี้ยบวกลบใช่ไหมฮะ earning growth ปัจจุบันก็อาจจะชะลอหน่อยเพราะลงทุนเยอะ แต่อนาคตเองก็มีโอกาสจะเติบโตได้เยอะขึ้นเนี่ย ผมก็คิดว่ากลุ่มหุ้นขนาดใหญ่นางฟ้าทั้งหลายก็ยังไม่ได้ดูแพงมากนะ แต่ว่าอันนี้ก็ก็เป็นแค่ valuation นะเนาะ ในความเป็นจริงก็ต้องดูเรื่องอื่นด้วย แต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่ที่อาจจะย่อยลงมาอย่างพวก เซมิคอนดักเตอร์ หลายๆตัว หรือว่าพลังงานเมื่อกี้ที่พูดถึงนะ พลังงานสะอาดทั้งหลายเองเนี่ย บางตัวก็ไม่มีรายได้เนาะ หุ้นก็ขึ้นเป็นสิบเท่า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ผมคิดว่าฟองสบู่หรือความน่าสนใจในตลาดหุ้นวันนี้มันไม่ มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้แพงหมด แต่มันก็ไม่ได้ถูกหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา valuation ที่เหมาะสมเองเนี่ยก็ต้องเลือกลงทุนดูนะ ผมคงไม่ได้ลงไปรายละเอียดทีละบริษัท แต่ก็จะบอกว่าไม่อยากจะให้เหมารวมว่าเออทั้งหมดมันแพงเหมือนกันหมด
ค่ะ
หรือมันถูกหมด มันไม่มีอยู่อย่างนั้นหรอกนะ แล้วก็ต้องเลือกที่เรามั่นใจว่าเป็นผู้ชนะในระยะยาว แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เวลาก็จะพิสูจน์ว่าคนที่แพ้มันก็จะหายไป คนที่ชนะก็จะ take market share ทั้งหมด แล้วก็ก็จะเป็น winner เหมือนกับนางฟ้าในปัจจุบันนะ
อันนี้คือเจาะในสายตาของลงทุนนอกก็แล้วกันนะคะ <laughs> จะไม่ conflict นะคะ พี่รถศึกษามาเยอะมากนะคะ แล้วก็ดูข้อมูลเชิงลึกมานะคะ ถ้ามองจากสิ่งที่เห็นตอนนี้เนี่ย ใครน่าจะเป็นผู้ชนะในอนาคตนะคะ คือถ้าเราจัด top ไฟว์ หุ้นที่น่าจะเป็น The Winner ในอนาคต
เออ อันนี้เดี๋ยว disclaimer ก่อนนะ ผมคงไม่ได้วิเคราะห์หุ้นเนาะอ่า
ค่ะ
แต่ผมคงจะมองธุรกิจแล้วกันว่า
ค่ะ
เรามองไปยาวๆนะ ผู้ชนะหรือคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้จะเป็นใครบ้างเนี่ย เอ่อ มันก็อาจจะพอมองได้นะ ในเรื่องนี้ผมอาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกันแล้วกัน กลุ่มที่เป็นผู้ชนะจาก เอ ไอ กับกลุ่มที่เป็น supply ของผู้ชนะอีกทีหนึ่งนะ ไอ้กลุ่มที่เป็นผู้ชนะเนี่ยมองยาก แต่ถ้าเป็น supply เนี่ยมองง่าย คือไม่ว่าใครจะพัฒนา เอ ไอ ชื่ออะไรก็ตามนะ คุณจะต้องใช้
ค่ะ
resource ถูกไหม resource ที่ว่ามาก็อย่างที่ว่าแหละ semiconductor calculating power เพราะงั้นเนี่ยโลกเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีผู้ให้บริการหรือผู้เล่นไม่กี่ราย อย่างใช้เยอะๆใน data center คือ จี พี ยู ถูกไหม มันก็มีชื่ออยู่แค่ NVIDIA เอ เอ็ม ดี ซึ่งพวกเนี้ยไม่ว่าคุณจะ ไม่ว่าคุณจะ พัฒนาอะไร
ค่ะ
คุณจะชนะหรือคุณจะแพ้ คุณก็ต้องใช้ คุณไม่ใช้คุณยิ่งแพ้ถูกไหมถ้าคุณใช้คุณมีโอกาสจะชนะ แต่คุณไม่แน่ว่าจะชนะ มันทุกคนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาที่มันเกิดการแข่งขันอะไรก็ตามเนี่ย supply ของสิ่งที่ทำให้มันชนะได้เนี่ยมันจะขาดเสมอ
ค่ะ
เหมือนตอน gold rush อะสิ่งที่ขาดแคลนก็กางเกงยีนจอบพลั่วเสียมถูกไหมพวกนี้ก็รวยหมดถูกไหม
คือถ้าเราจะขุดทองพลั่วเสียม
ก็ต้องมี
จอบยังไงก็ต้องใช้
คุณจะเจอไม่เจอคุณต้องใช้ถูกไหมเหมือนกันคุณจะเป็นผู้ชนะ เอ ไอ คุณก็ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์เพราะฉะนั้นใน phase แรกโดยเฉพาะช่วงเนี้ยที่ยังไม่รู้ใครชนะเนี่ย เซมิคอนดักเตอร์ได้ประโยชน์แน่นอน และผู้เล่นปัจจุบันมีน้อย capacity ก็ไม่เพียงพออำนาจต่อรองก็เยอะ เราก็เลยเห็นภาพวันนี้บริษัทอันดับหนึ่งของโลกคือ NVIDIA ซึ่งก็คือคนขายจอบขายเสียมนี่แหละใช่ไหมในการขุดทองไม่ใช่คนขุดทองเองถูกไหมซึ่งก็เป็นปกติของการเริ่มต้นการลงทุนอยู่แล้ว เพราะว่า เอ ไอ ต้องลงทุนก่อนคืนที่หลัง แต่กลุ่มอุตสาหกรรมนี้มันได้ประโยชน์ตั้งแต่ลงทุนเลยถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยเราก็คิดว่าผู้ชนะในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ผมว่าไม่ต้อง name ชื่อเราเห็นกันอยู่แล้ว ในอุตสาหกรรมของเซมิคอนดักเตอร์อันนี้คือได้ประโยชน์แน่นอน เพราะงั้นกลุ่มของพวกเอ่อเขาเรียก fabless นะคนที่ทำพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์มา แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวก foundry ต่างๆ ที่ต้องใช้ ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ชิปอะไรก็ตามคุณต้องประกอบมันใช่ไหมแล้วเทคโนโลยีการผลิตชิปเนี่ยมันมัน advance มาก มันไม่ใช่ว่าก๊อปกันง่ายๆไม่ใช่ว่ามีเงินก็ทำได้อะไรเงี้ย ผมก็คิดว่า foundry เนี่ยวันนี้โลกก็มีแค่สองสามมีอยู่สามเจ้าอะที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะ มันก็คงวนอยู่แค่นี้แหละ มันกลุ่มพวกเนี้ยไม่รู้ใครชนะแพ้ได้ประโยชน์หมดแน่นอน
ค่ะ
แล้วมันจะได้ประโยชน์อีกนานด้วย เพราะว่ากว่าคุณจะรู้ว่าใครชนะหรือแพ้มันก็อีกหลายปีถูกไหม ผมว่าพวกนี้ถ้าจะมองในมุมมองของธุรกิจเองเนี่ยเขาก็มองเป็น winner ได้ แล้วก็โลกปัจจุบันเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งได้เปรียบ ยิ่งเป็นผู้นำก็ยิ่งได้เปรียบ เพราะว่านวัตกรรมมันต้องต่อยอดสิ่งที่มีอยู่ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้นำอยู่แล้วก็จะได้เปรียบมาก เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมพวกนี้ผมว่า winner เนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มพวกนี้แหละ แน่ๆแน่ๆนอกจากเราจะมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเลย เช่นควอนตัมมาแทนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะ แต่ว่าณจุดนี้ผมมองว่าเนี่ย
ค่ะ
semiconductor sector เนี่ยได้ทั้งหมดเลย แน่ๆ ส่วนผู้ชนะในอุตสาหกรรมเองจริงๆ วันนี้มันมีหลายชื่อเนาะ OpenAI ใช่ไหม Grok เอ่อ Gemini หรือว่า Anthropic ต่างๆเองเนี่ย มีฝั่งจีนด้วย DeepSeek ขวนอะไรเงี้ย ผมว่าสุดท้ายผู้ชนะมันจะไม่มีเยอะ มันอาจจะเหลืออยู่แค่ สองสาม รายนะที่มีผู้ชนะนะ แต่ในระหว่างนี้ก็ยังแข่งกันอยู่ ถ้าเรามองณจุดปัจจุบันเลยเนี่ย Ecosystem แล้วก็ Partnership ที่ได้เปรียบเนี่ยมันจะเป็น OpenAI ใช่ไหมเขามี Funding เป็นคนผลิตชิปเองใช่ไหมเขามี Partnership กับ Supplier Supply Chain ต่างๆของเขาทั้ง loop มีเงินทุนมหาศาลที่ใส่มาจาก Partnership ของเขาเองเนี่ย ผมก็มองว่าถ้าเรามองในเชิงปัจจุบันเองเห็นว่า OpenAI อาจจะเป็นคนที่ได้เปรียบ User ก็มากกว่า ใช่ไหม Secure Resource ล่วงหน้าไปแล้ว ห้า ปี ใช่ไหมสิบกิกะวัตต์ หก กิกะวัตต์อะไรก็ตามเนี่ย คู่แข่งรายอื่นเนี่ยยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ แล้วสิ่งที่เราเห็นวันนี้คือ OpenAI เนี่ยเขากวาด Scale Resource ไปเกือบหมดละ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาทำได้อย่างที่พูดนะ คือคนอื่นไม่ต้องขายแล้วอะใช่ไหมมันก็อยู่กับเขาหมดอะมันก็เหมือนกับการ corner market อะอ่าก็คือการลงทุนให้มันเยอะๆไว้ก่อน ประกาศได้เยอะไว้ก่อน กดดันให้คนอื่นที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนเนี่ยต้องมาจ่ายแพงขึ้นถูกไหมแพงขึ้นก็มาก่อนก็ได้เปรียบอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นว่าวันนี้การแข่งขันยังรุนแรงมากอยู่ ถามว่าผู้ชนะจะเป็นใครในอุตสาหกรรม เอ ไอ เนี่ยผมว่ามันจะไม่ใช่รายใหม่ จากที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
แต่มันจะเป็นชื่ออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีสัก สองถึงสาม รายที่เป็นผู้ชนะนะผมก็ไม่ได้เป็น expert ทางด้านเทคโนโลยีลึกๆขนาดนั้น แต่ถ้าเรามองในแง่ของ การเข้าถึงลูกค้าเองเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่บริษัทเทคโนโลยีอเมริกาจะชนะเนี่ยมันสูง เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะอยู่แล้ว Office เราก็ใช้ Microsoft Office ถูกไหมฮะ เราใช้ Gmail ใช้ Google เราใช้ Chrome เนาะ
ค่ะ
เราใช้ Twitter อ๋อขอไปชื่อ X ใช่ไหมเราใช้รถ Tesla อย่างเงี้ย จะเห็นว่าโอกาสที่บริษัทในเครืออเมริกันเนี่ยจะนำเสนอ เอ ไอ ของเขาโดยการแพ็กเกจ มากับสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วมันสูง วันนี้ใน Windows เนาะไม่ใช่ในใน Office ก็จะมี Copilot แปะมาด้วยใช่ไหมถ้าเราใช้ Google Chrome มันก็จะมี เอ ไอ Overview แปะมา เพราะงั้นเนี่ยบริษัทอเมริกันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมนี้ อยู่ในกลุ่มกันเองนั่นแหละ ใครก็ตามที่จะเกิดขึ้นนะ ผมก็มองว่า มันคงเป็น ยู เอส Company ส่วนอีกด้านหนึ่งของโลกคือจีนเนี่ยเขาก็จะมีตลาดของเขาเองเหมือนกัน เพราะว่าจีนเป็นประเทศค่อนข้างปิด เอ ไอ จีนอเมริกาเข้าจีนไม่ได้หรอก รัฐบาลเขาไม่ให้ถูกไหมแล้วก็มี culture แล้วก็มีความเข้มแข็งเขาเอง เราก็น่าจะเห็นผู้ชนะในสองในสองมิติก็คือว่ามิติที่เป็น global กับมิติที่เป็น China and Ally ของเขา มันก็คงจะมี ผู้ชนะใน เอ ไอ ในสองโลกนี้ แล้วก็จะแข่งกันไปเรื่อยๆนี่แหละ เราก็จะเห็นว่าทั้งจีนเองและอเมริกาเองเนี่ยก็จะทุ่ม resource ใส่เข้าไป
ค่ะ
เพื่อจะแข่งขันกัน แล้ววันนี้ทุกคนก็ secure ในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าอเมริกาก็พยายามจะ secure rare earth ที่ตัวเองขาดแคลนถ้าพึ่งจีนอยู่ก็ไม่พึ่งแล้ว ก็ไปเซ็นกับไทยบ้างยูเครนบ้างที่อื่นๆบ้างอะไรเงี้ย จีนเองเคยขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์เขาพัฒนาเองแล้วงั้นต่อไปเนี่ยพอทุกคนไม่ต้องพึ่งกันนะ มันก็จะเป็นการแข่งขันกันจริงๆ ซึ่งผมก็เชื่อว่าผู้ชนะเนี่ยมันก็คงจะอยู่ในแค่ สองกลุ่มนี้แหละ คือถ้าไปเป็นอเมริกาก็เป็นจีน อเมริกาจะได้เปรียบหน่อยที่ว่าเขาเพื่อนเยอะ แล้วเขาก็มีความใกล้ชิดกับลูกค้าทั่วโลก เรามี Facebook Instagram เนาะใช่ไหม สี่พัน ล้านบัญชีทั่วโลกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรากิน เค เอฟ ซี เราใช้ Mac เรากิน McDonald's เรากินโค้กอะไรเงี้ย มันมีโอกาสที่บริษัทอเมริกาเนี่ยจะเข้าถึงผู้บริโภคได้มากกว่า ถ้าเขาจับ
ค่ะ
partnership กันดีๆ แล้ว deliver เอ ไอ ของเขาไปเองได้เนี่ย โอกาสที่มันจะ mass ก็มีได้สูง ส่วนจีนก็เป็นตลาดปิดอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ใช้ของเขา อันนี้ก็ไม่แปลก แล้วบังเอิญจีนประเทศใหญ่ พันสี่ร้อยล้านคนอย่างเงี้ย เขาก็มีตลาดของเขาเอง ซึ่งก็ในอนาคตเองเขาคงพยายามขยายออกมานอกจีนนะ ก็อาจจะต้องเริ่มจากพันธมิตรเขาก่อนนะไม่รู้มีประเทศอะไรบ้าง บราซิลหรืออาจจะแถบนี้ก็ได้ Southeast Asia เงี้ย แต่ก็สามารถจะหา partnership ลักษณะนั้นได้เอง เอ ไอ จีนก็มีโอกาสในการที่จะเป็น ก็อาจจะไม่ใช่ global winner หรอก แต่เขาก็จะมีตลาดที่มันใหญ่มาก เพียงพอที่จะสามารถ secure เรื่องของ market เขาได้เหมือนกัน ผมก็มองภาพว่าผู้ชนะมันคงเป็นแบบนั้น ผมไม่ได้บอกชื่อหุ้นเนาะแต่ก็บอกไปว่า industry ไหนที่น่าจะเป็นผู้ชนะ ก็คงประมาณนี้แล้วผมก็ยืนยันว่าผู้ชนะมันจะไม่ใช่ชื่อใหม่ มันจะเป็นชื่อที่เราได้ยินทุกวันนี้แหละ เพราะว่ามันช้าจนเกินกว่าคนใหม่จะเข้ามาแล้ววันนี้อ่ามันมันเลยจุดนั้นไปไกลแล้ว resource ก็ดี เทคโนโลยีก็ดี เวลาก็ดี หรือว่า state power ที่ back มันอยู่ก็ดีเนี่ย มันไม่เพียงพอ แล้วก็ถ้าจะมีใครมาแข่งกับจีนและสหรัฐผมไม่เห็นภาพนะ เพราะว่า backup นอกจากจีนและสหรัฐเองเนี่ยมันไม่มีใครมี power มากพอที่จะ back up บริษัทพวกนี้ มันไม่ใช่แค่เอกชนทำมันเองจะชนะนะ
ค่ะ
มันต้องมี state power back ด้วยทั้ง support และกดดันคู่แข่ง เนี่ยเราสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนาะทำไมอเมริกาจีนทะเลาะกัน ก็เนี่ย จะได้เป็นผู้ชนะใน AI ไง แล้วถ้าชนะใน AI ได้เนี่ย ก็คือชนะทุกเรื่อง